สบายดีอยู่กับกลุ่มไก่ลาดลอยเนาะมาว่าเรื่องไก่ตันโจอีกแล้วเนาะตัวนี้มันตามที่สัญญาไว้เนาะว่าจะเอาไกาส่สีเดือนปลายของตันโจมาให้เบิง้งเนาะตัวนี้น่าจะเป็นสีเดือนปลายหา้หาเดือนนี่แเกือบห้าเดือนแล้วเนาะ,ะจุดเด่นของตัวนี้ก็คือ ห่างมันยาวเนาะพอมันหางยาวเลยเนาะจะนี่เป็นลูกไก่ที่เกิดอยู่กับคอกของข้าพเจ้าเองเนาะแต่ว่าบบมันโบเมนไก่ขังเขาเนาะฉะนั้นขนของมันอาจจะโบโบดกหมายความว่าโบโบฟูเนาะแต่ว่าเรื่องยาวนียาวเนาะเพราะว่าพ่อพันมันหนียาวเนาะพอมันตกเป็นตัวเก่าตัวแกอยู่คอกข้าพเจ้าเนาะ แต่มันจะเป็นไก่สองทอนเนาะพวกะนี้จะหางยาวตูยาวจะเป็นรุ่นใหญ่สำหรับไก่ตันโจเนาะความยาวของมันนี่ได้เรื่องเลยเนาะหอนนี่หอนกับบริขีไล่เนาะถึงมันจะเป็นหอนโบแต่หอนกับหอนเป็นเป็นก้อนอยู่คือกันเนาะเป็นเลี่ยมคือกับหอนไก่ตีเลยเนาะตัวนี้ ที่เห็นเห็นคนยังบางๆอย่างนี้ก็คือขนมันยังบุกขึ้นเนาะหากะที่เปลี่ยนจากขนไกลน้อยไปขนไกลใหญ่ซื้อเนาะแต่จุดเด่นของมันคือเรื่องหางเนาะนขนโคนี่ก็ถ้าเริ่มมาเนาะเป็นขนบัวเบิดที่บรรดาทานเห็นเนาะเห็นขนอยู่ทางก้นั่บอานนั่นก็ขนบัวขึ้นกันเนาะสีนี้มันจะโอเป็นสีสาเนาะ พ,พอมันสีสาบัวโบเนาพอโบได้สีสาจะไปเจอไปถึกเมย์เนาอ,อาจจะเดินเรื่องเมย์แต่พอนี่เป็นสีกาบหมากเนาเห็นว่าเป็นลักษณะสีกาบหมากแต่คาดวันใญ่มาเนี่ยก็จะออกเป็นสีกาบหมากคืนคือเก่าเนาเพราะว่าสีนี้จะเป็นกรรมพันธุ์ของตัวผูเนาและที่หุ่นหุ่นใ่นี่ก็คือน่าจะได้จากตัวเมย์เนามันก็จะเป็นไก่ตันจูอีกประเภทหนึ่งที่เบิง้งเลยก็คือ หนใหญ่มาแล้วเนาะลองคิดภาพบึงถ้าหากว่าเขายังพัฒนาให้ไก่ตันจูที่มันมีหุ้นใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะมันอาจจะเป็นรุ่นซ้ำไก่ตีพแนละแต่ว่าเรื่องของคนนี่พี่ลึกนะคนดกขนยาวห่างลากดินงามอาจจะงามกลไก่ตีเน,ะนาะคันเขาพัฒนา F F F นี่มันรุ่นรุ่นของไก่เนาะ F หลายๆเข้าไปเนาะพัฒนาไปเรื่อยๆนี่จะเห็นได้รู้ว่า ความงามของไก่ตันจูนี้บบได้น้อยหน้าเรื่องพวกไก่เหลืองหางขาวแล้วแหละตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนอทีหน้าจะติดตามไปเบิง่งยาวๆเนาะมันยังน้อยอยู่เนาะถามาเป็นอย่างข้าพเจ้าจึงเก็บพวกตัวนี้ไว้ตัวนี้คือปกติเป็นชะตากรรมของคนเลี้ยงไก่เนาะไก่ที่เหลืออยู่ในคอกมันใหญ่ขึ้นมาก็เป็นพวกเหลือขายเนาะคิดว่า ลูกค้าท่านอื่นที่เคยเบงใกล้าจากค้อบข้าพเจ้าไปอาจจะได้ไอ้น้องของพวกนี้แหละน่าจะได้รุ่นงามกว่านี้เนาะแต่ตัวนี้เป็นรุ่นที่เหลือขายแล้วนอนยังงามปานี้ติดตามเบิ้งเนาะเบิ้งกันไปยาวๆนอนรุ่นตัวนี้แต่ว่าตีนของมันจะออกออกขาวเนาะบบจะปุบมันจะุบเป็นเหลืองเพราะว่ามันเป็นออกแนวออกสาหน่อยหนึ่งเนาะฉะนั้นสีคนสีตีนสีปาก มันจะไปในทางสีสาสีขาวปนกับกับมากทั้งด้านหลังมันจะเป็นกราบมากเนาะห็นส้อยเห็นปีกจุดเด่นของตัวนี้ย่ำอีกเท่านึงเาก็คือเรื่องเรื่องหุ่นจะใหญ่ขึ้นมาเนาะแล้วก็ไก่สองทอนหางหางในยาวแล้วแหละยาวไวโกอายุอีกเนาะปกติไก่ตันโจอายุสี่เดือนปลายห้าเดือนจะโบตุใหญ่ปานนี้หรือว่าหางยาวปานนี้เขาพระเจ้าลองเทเบึงเนาะ ห่างของมันน,นี่ยาวตั้งแต่ปลายมือจนหดขออ้อศอกเพราะว่าโดยส่วนแต่โบได้เอาไม่แมทมาแทะคักแนอเนาะมันยาวเท่าเดิมโบทันได้ไปจับมาเนาะมีแต่แทกดวนก็คือตั้งปลายมือหอดขออ้อศอกข้าพเจ้านี่สูงแมทเจ็ดซิบพ่อแหละจะสังเกตเบื้องห่างเนาะคน,คนเบื้องไกลโบทันเป็น่ยนจะไปลงมาเป็นไกลฟีนิกซ์เดอ,อร์โบเมนเนาะอันนี้เป็นไกลตันจูด้วยเนาะ เห็นหุ่นคือกับปานไกฟินิกและบุเมนไกซอดอีกเนาะเป็นไกตันโจูร้อยเด้อเจ้า,ายังยังบดยังผสมพันธุ์บ่ได้รุ่นนี้ยังบูฮู้จะยังบูฮู้จะขึ้นเพศใส่ตัวเมย่ทสัเจา้าขังรวมกับตัวเมย์รุ่นเดียวกันอยู่เนาะรุ่นเดียวกันอีกตัวหนึ่งขันก็นยังบูขันเพราะแต่ห้องเป็นไกที่ซื้อลองติดตามเบื้องน้ากันเนาะถ้าหาว อันยูจะคบปีก็นได้ข้าพเจ้าจะทายอีกหนึ่งแล้วจะเห็นว่าความแตกต่างระหว่างตอนนี้สี่เดือนปลายห้าเดือนนี้กับปีหนึ่งเบิร์ลนองบัญทีต่างกันปันใดส,สำหรับผู้ที่เลือกซื้อไก่เนาะคันเงิน่หลายข้าพเจ้าแนะนำให้ซื้อพวกไก่น้อยไก่ออนลูกไก่พวกนี้แหละเนาะแต่เฮาเลือกซื้อจาก ฟาร์มที่มีคุณภาพที่เขาเสื้อถือได้ดีกว่าเนาะเพราะว่าเขาเขาจะซื้อในราคาถือเดต่เขาจะได้ความมั่นใจคุณภาพท่นเนาะต้องซื้อจากบอลที่เขามั่นใจคันเขาซื้อบอลทีฟาร์มดูคอกที่คุณภาพพอเมพันธุ์บุดีนะพวกเจ้าเสื้อเลี่ยงไปเสื้อสีใหญ่เนาะเสื้อสีฮอดหกเดือนเจ็ดเดือนเสียเวลาเป็นบ่เนาะ เสียเวลาคือไก่ตีคือกันกระเจ้าซื้อเป็นอย่างพวกฟาร์มดังๆก็เจ้าจึงขายตัวน้อยราคาแพงได้เพราะว่าคุณภาพเนาะใครก่นเลี้ยงไปจนญงออกมาแล้วกลายเป็นไก่ต้มออกซืซือๆบาะมเป็นไก่ตีพวกไก,ก,ก่สวยงามคือกันเนาะคันเขาเลือกซื้อจากฟาร์มคุณภาพอ่าไไปกับบุพิดหวังเนาะแต่คันซื้อแบบคุณภาพที่เขา้องบูมมั่นใจเนะาะญ่ไปก็ได้วัดดวงกันเนาะว่ามันจะดีหรือบ่อ จถาถ้าว่าท่านใดมีคําถามจะได้เนาะลองคอมเมนต์ตามโพสต์ที่คุณไกรร้าดี่โพสต์ลงไปเบิ้งเนาะข้าพเจ้าจะพยายามตอบให้เนาะเรื่องการเลี้ยงการรักษาบอกการใส่ยาบอกหรือว่าอาหารบอกแชร์ประสบการณ์กันได้เนาะข้าพเจ้าก็จะฟังคาคิดเห็นของบรรดาท่านเช่นกันว่าเอ๊ะมันมีวิธีการเลี้ยงนะใดที่ดีก็นี่หรือว่ามีคุณภาพก็นี่ เรื่องการผรสมคือกันเนาะการผสมนี่การผสมไก่นี่ได้ส่้จินตนาการหลายเลยเนาะเอขนาพอตัวที่หนึ่งบวกเม่ตัวที่สามมันจะเกิดอย่างขึกน,นก็ได้ได้ทดลองเนาะเพื่อสร้างความแตกต่างเนาะเพราะฉะนั้นได้มันได้คุณภาพที่ดีเนาะคุณภาพก็เอามาตรฐานตามตำราไก่ตันจูนี่แหละเนาะมาเว้ากันเนาะ,ะเจ้าขอบใจ